อุ๊ยเอาอีกแล้วเหรอ ไอเสือพูม่ามึงตามมาอีกแล้วมา Legendary What โอ้ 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 my god หยุดก่อน หยุดก่อนเดี๋ยวนี้หยุดก่อนกูยิงไม่ได้ หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ my god กูจะไปหายังไงอ่ะ โอ้ ก็ติดน้ำแล้วเนี่ยขึ้นก็ไม่ได้ ถึงว่าแม่งเก่งขนาดนั้นมันเป็น Legendary ทุกคน เวลาสัตว์ที่มันเป็น Legendary เนี่ยมันจะเซนเก่งกว่าตัวเดิมแล้วก็หนากว่าตัวเดิมนะครับ โอ้โหมันวิ่งไม่หยุดเลย What ผมจะไปหายังไงอ่ะ โอ้โห แต่ถ้าเพื่อคนดูผมทำได้นะ เอาไหม วิ่งบวกเลยครับโอ้โห คุณเห็นพุ่มไม้ที่มันวิ่งเมื่อกี้ไหมพุ่มไม้แบบเนี้ย เราจะไปทันได้ยังไง วิ่งโคตรเร็ว ถามจริง คือถ้าผมจะไล่ตัวเมื่อกี้ได้เนี่ยผมจะต้อง ใช้หลวงพ่อดวงมากเลยนะ มันวิ่งกระโดดแบบไม่หยุดเลยนะครับ <laughs> คุณเห็นมันวิ่งไหม ควบแบบ4 2 2 5 2 2มีเปอร์เซ็นต์การเจอเนี่ยผมให้ประมาณ เจอนะ เจอให้ประมาณ30โอกาสยิงประมาณ ไม่ถึง 10% ผมให้ 5% โอกาสจะได้ยิง 5% โอกาสตามเจอ 30% นะถ้าเราเจอแล้วเราอาจจะล่าได้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่สวยมากแน่ๆครับในวันนี้ แต่อันดับแรกนี่ถ้าวิวนี่ครับถ่ายไปก่อนนะ รออะไรอ่ะ ถ่ายไปเลยรูป <laughs> วิวสวยเลยขนาดนี้วะ สวยจัด ถ่ายไปเดรูปอ่ะผมต้องไปหารอยเท้าตัวสัตว์เมื่อกี้ให้เจอแล้วก็ตามรอยเท้าไป คุณอาจจะได้เห็นมหากาพย์การหาสัตว์ของผมในวันนี้ บอกเลยว่าน่าติดตามแน่นอน เอา มันเป็น3ตัวเมียแล้วตัวผู้ไปไหนอะไอตัว Legendary ผมมา โอ้ my god ไม่ใช่มันทุกคน ถ้าผมจะตามก้าวต้องเป็นตามรอยนี้ รอยมันอยู่นี่ครับ มันคนละรอยกัน มันคนละตัวกัน นะเพราะเมื่อกี้เราวัดจากรอยเท้าแล้วมันคนละตัวแน่นอน ไอตัวก้าวไม่รู้อยู่ไหน ประเด็นคือรอยเท้าก้าวก็หายไปเลย หายไปเลย ไปทุกคน ถ้าตอนตี 3ไม่เจอเดี๋ยวผมจะนอนใหม่แล้วก็ไปสักเที่ยงคืน มา ร้องแล้วร้องแล้วข้างหน้าผม <laughs> ร้องแล้ว กูยอมไม่ได้ ไม่ยอมแพ้หรอก อย่าร้องเยอะอย่าร้องเยอะเดี๋ยวงงร้องทีละตัวครับ <laughs> ตรงนี้นะเมื่อกี้ผมไม่ได้วิ่งไม่ได้เดินอะไรนะผมย่อแบบปกติมานะครับ ก็หวังว่าน้องจะปานีผม แต่ว่า ยังแค่ alert เฉยๆแต่ยังไม่ถึง feeling <laughs> ต้องหวังให้น้องแบบใจดีกับผมด้วยนะ เขาจะใจดีกับผมป่าไปดูนะครับ ทางนี้แหละทุกคนเมื่อกี้ทาง S นะผมได้ยินเสียงตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็ไปหาต่อว่ามันจะไปกินน้ำไหมหรือว่ามันจะ มันร้องครั้งเดียวแล้วมันก็หายไปเลยทุกคน What the hell ผมยังไม่เห็นเสือพูม่ากินน้ำนะครับตอนนี้ <laughs> ผมคานมาผมเล่น safe สุดๆแล้วนะ คือจะให้ผม safe แบบไหนอีกครับผม safe สุดๆแล้วครับสเปรย์ก็ฉี่ครับเดินก็ไม่ได้เดิน <laughs> ย่อมาด้วยเมื่อกี้แล้วก็พอร้องปั๊บผมก็ก้มคานเลย เรียกว่าผมทำแบบเต็มที่แล้ว อ๋อ สุดจัดว่ะ เมื่อเช้าใช่ไหมเมื่อเช้าไหวนี่ไงพูม่าโดนคู่ อีห่าพูม่ามา นั่นไงวิ่งไล่ใหญ่เลยเอาละจะได้หลุยโอ้ my god เอาแล้ว โอ้โหแล้วไปเลย โอ้ my god ไอ้9ตัวนั้นที่เราตามหากันเป็นเดือน <laughs> ใช่มันแน่ๆทุกคน ไอ้9ตัวนั้นไหนที่เรา คือโหยไอ้นี่โคตรนานแล้วนะไอ้พูม่าตัวเนี้ย คือเป็นเดือนแล้วเว้ยผมหาไม่เคยเจอเลย เจอทีไรแม่งก็แคชชิ่งวิ่งหนีอีกแล้ววันนี้เอาอีกแล้วว่ะ โอ้โหไอ้เถื่อนเลย ผมเจอมันแล้วมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหน มันไล่กัดเขาไปเรื่อยเลยนะครับตายห่าแบบนี้ผมทำไงดีวะ อ้ ไอเนี่ยน้ำตรงนี้อีกแล้วเนี่ยแล้วทำไมผมมาล่าตอนกลางคืนผมไม่เจอมันวะ งงมาก <laughs> ทำไมตอนกลางคืนผมไม่เจออ่ะ โอ้โหเอ้ยแล้วจะหลุยด้วยเมื่อกี้ มันไล่อยู่ไหม มันไล่ไม่เลิกเลยเหรอ ผมต้องทำไงอะวางยาเบื่อหนู <laughs> เปลี่ยนเป้าหมายแล้วนั่นเนี่ยเคยตามมันแล้ว ไม่ใช่ไม่เคยตามผมเคยตามมันเป็นโหเป็นสัปดาห์ มันจะนอนไม่หลับเลยเดี๋ยวถ้าตั้งเป้าอีก <laughs> ผมกลัวว่าถ้าเราเล็งมันอีกแล้วผมจะนอนไม่หลับอีกเลย มันอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับไม่ยอมไปไหนจริง แล้วป่วนเขาไปเรื่อยเลยครับ เดี๋ยวนะผมขอดูเวลาพูม่าแป๊บเดียวป่ะ นะครับพูม่าที่แผนที่ของ ซิลเวอร์ลิตเนี่ยเขา ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นใช่ไหม3 PM 6 PM 3 ถึง 6 PM นะครับก็คือเขากินข้าว เวลาที่เขากำลังทานซอยจุนะครับเนื้อดิบ บ่าย 3 ถึง 6 โมงเย็นนะ พูม่ากินซอยจุอ่ะ <laughs> ถ้าเราดูจากเวลาที่เขากินข้าวเนี่ย ตรงไหน ไม่เห็นนะ ไม่มากินซอยจุไก่อ่ะ ผมไม่เห็นนี่โซนซอยจุแต่รู้สึกว่ามันน่าจะวิ่งป่วนไปเรื่อย ก็ยังคงอยู่แถวแถวบ่อนี้แหละ คือโจทย์นี้ผมปวดหัวเหมือนกันนะ ผมเคยมานอนแล้วดักมันแล้วเว้ยผมไม่เคยเจอมันเลย ตอนกลางคืนก็มืดกลางวันแม่งก็วิ่งป่วนแบบนี้แหละครับ คือมันยิงไม่ได้ทุกคน <laughs> เอาไงดีวะอันนี้ก็มิวเดีย2ตัวที่ผมอยากยิงอยู่นะแต่ผมกำลังดูอยู่ว่าพูม่ามันจะวิ่งมาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม คือแก๊งบิ๊กคอนชีผมวิ่งตีนแตกไม่หยุดเลยนะ ชาเวลไม่หยุดเลยนะครับ เอาว่าเขาอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้แหละ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ เอามึงมา W มันอยู่ W ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ เราจะต้องเป็นนายพรานที่มีความรู้ความสามารถ <laughs> เพราะนั้นเจอแล้ว <laughs> แต่เจอได้หลุยเอา อะไรอ่ะ มืออย่าสั่น มืออย่าสั่น <laughs> กูก็สะใจเลย โอ้ย มืออย่าสั่น โอ้ my god และแล้ว วันนี้ก็มาถึง น้ำตาจะไหล ยิ่งกว่าเจอเกตวันอีกเนี่ยโอ้ my god เอาจริงๆยิ่งกว่าเจอเกตวันอีกตัวเนี้ย แม่งเป็นปมกับผมมาแบบ โอ้โหผมโคตรสะใจเลยว่ะ แม่งขอดูผลงานหน่อยดิ โอ้ my god เอ้า ถามจริงๆ เอ้าอ่ะ เป็นโจทย์กับมันมาเมื่อ หลายเดือนที่แล้วถ้าใครก็จำกันได้เมื่อก่อนก็ตามมาอยู่ช่วงหนึ่ง ตัวนี้แหละนะครับตัวนี้แหละ ไม่ใช่ไม่ผิดตัวแน่นอนครับตัวนี้แหละ หวังว่าจะเป็นไดมอนด์ให้ผมนะ3 2 1เฮ้ยฝันดีเลยเหรอป่ะป่ะป่ะนอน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  โอ้โห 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 โอ้ my god ไม่ให้อ่ะ โอ้38.99 วัดแบบ 0.01 แต้มก็ไม่ให้หรอ โอ้โหเอ้ย แม่ง <laughs> มึงต้องอยู่ใน Hall of Fame ของกูแน่นอนเลยตัวนี้ โอ้ยมันยิ่งกว่า เจ็บใจ คือผมจะเจ็บอะไรเดีย คือผมยิงแบบมือไม่สั่นเว้ยคือ ยิงมาดีมากนะครับเข้าไป2ปอดแบบโคตร perfect shot เลย ครับแล้วยิงตอนที่มันเดินด้วยนะ ปรากฏว่ายิงได้จริงตัวที่ตามหาจริงนะครับ แต่เป็นไดเกียว what the โอ้โห กูเชื่อมึงเลย